วันนี้จะเป็นการทดสอบระหว่างการ chambering กับการขึ้นลำนะครับ ยิง ว่าระยะเวลาจะใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ Are you ready?
Ready.
Stand by.
ตั้งค่าหน้ากระดาษ
โอ้โทษทีครับ ครั้งแรก
ครั้งแรก
เป็นการทดสอบ
ชักไม่ออกครับ
นะครับ เป็นการทดสอบหนึ่งในสามครับ Are you ready?
Ready.
Ready.
Stand by.
เฮ้ยทำไมมันชักไม่ออกวะ
สองรอบผ่านไป
สองครั้งนี่นะครับ
ตอนที่ตอนนั้นทำไมมัน นิ่งนองอ่ะสองรอบผ่านไป
เออ สองรอบผ่านไป
รอบที่สาม Are you ready?
Ready.
Ready.
Stand by. โอ้โห มุมนี้ยังไม่ค่อยถนัด เอามุมข้างหน้าหน่อย อีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งที่สี่ครับ
อาจจะบ่อยฮะอาแชมเปอร์ลิงเริ่มปวดไหล่แล้วครับ
Are you ready? Stand stand by.
แล้วตัวอื่นจะเปลี่ยนไหม
มีย่อหน้าไหม ลองลองขึ้นไปดูดิเห็นไหม
ครูบอลขึ้นลำทันว่าเอาทำไมมันคือ
ไม่สุดไม่สุด
ไม่สุด เออ ขึ้นลำไม่สุดนะครับ รอบที่ห้า Are you ready?
Ready.
Ready.
Stand by.
สามสามสาม
โอ้โห เป็นการขัดข้องเทคนิคครับซองครับ แล้ว chambering เริ่มล้าแล้วครับตอนนี้
รอรอรอ
Are you ready?
Ready.
ครั้งสุดท้ายนี่ของจริงนะครับ Stand by.
ไอ้นี้
อืมใกล้เคียงกันมากครับ รอบนี้น่าจะดูได้นะครับ ว่าใครเร็วใครช้ากว่ากันนะครับ
เอ่อมียานวดไหมครับ
chambering เริ่มถามหายานวดนะครับ
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
ขึ้นลำมือเดียวเพราะว่าขึ้นลำมือเดียวต้องยิงแบบมือเดียวนะ ถึงจะใช่
เออมันถึงจะไวกว่า
เออ
ใช่ไหม
พอขึ้นปุ๊บยิงเลย
เออถ้าถ้ากระตุกแค่นี้เลือกอันนั้นเลยครับ
เออมันต้องอย่างนั้นนะ
ต้องขึ้นลำมือเดียวอ่ะเอามือเดียวมือเดียว Are you
มือเดียวสู้กับสองมือ
Are you ready?
เอ้ย
Ready.
Stand by.
แบบเหมือนแบงค์เขาเลย แล้ว
อืมใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
ใครเก่งไหม
เอา